แล้วใครถืออะ
ใครเอามา
ใครเอามา ใครเอามา อ่ะเริ่มเลยนะครับพี่น็อตสวัสดีครับ
จ้ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้มาร่วมงานแสดงความยินดีกับคุณนัท
คุณนัทกับคุณเชษซึ่งเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเรียนเลยคุณเชษเป็นเพื่อนผมตั้งแต่สมัยเรียนเลยอะไรเงี้ยวันนี้เขาเปิดตัวผลิตภัณฑ์ของเขาเองนูเทรซ่าเนอะใช่ไหมเป็นอะไร astaxanthin นั่นแหละครับผมก็มาแสดงความยินดีที่บ้านเขา
เออ เออ
เนรมิตบ้านเป็น museum
เออเหรอเออ
เขาตั้งใจเป็นให้มัน museum สีแดงๆอะไรเงี้ยครับผม
เป็นไงบ้างกับความอลังการกับผลิตภัณฑ์ที่เขาทำ
ก็สองคนนี้เป็นคนบ้าอยู่แล้วครับผมทำอะไรแบบจริงจังแบบเต็มที่อยู่แล้วพลังเขาเยอะมากอะไรเงี้ยครับวันนี้ก็มาให้กำลังใจเพื่อนครับผมว่ากำลังจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่ที่เป็นธุรกิจของตัวเองครั้งแรกเลยก่อนหน้านี้ทำให้คนอื่นอะไรเงี้ยจนประสบความสำเร็จไปแล้ว
อืม อืม
วันนี้จะเริ่มต้นธุรกิจของตัวเองเนี้ยก็เลยมาเป็นกำลังใจให้เพื่อนครับผม
อืมอ่ะขอฝากถามเรื่องที่พี่แอฟไปออกรายการ
ครับ
ดูพี่แอฟเขาดูกังวลเรามาก
ทำไมอะ ไม่ได้กังวลเรามันสนิทกัน
เออ
เราเล่นละครเราเติบโตมาด้วยกัน
เออรู้สึกไงว่าเราเป็นหนึ่งในสามคนที่พี่แอฟเขารู้สึกแบบว่า เอาไม่ลง พี่เคนเอยพี่น็อตเอยอะไรเงี้ย
แล้วก็พี่อ้ำใช่ไหมก็ดีครับมี
เออ
<laughs> เราก็เป็นคนพิเศษของเขานะ แต่ <laughs> พิเศษในแง่ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เออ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 
<laughs> ก็ด้วยความที่เราเมื่อก่อนเราถ่ายละครกันเราอยู่กันนานเนอะละครเรื่องนึงก็ใช้เวลาเป็นปีอะเนอะ
อืมอืมอืม
มันก็เลยมีความสนิทสนมกันแล้วเราก็ด้วยกลุ่มผู้ชายมันก็ชอบแกล้งไงก็
เออ
อืม
หยอกล้อน้องเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืมแล้วอย่างเมื่อก่อนที่หยอกล้อในกองเขามีปฏิกิริยาตอบโต้กลับมายังไงบ้าง
ไม่มีเลยก็นั่นแหละเต็มที่เต็มที่เขาก็คือแบบ
เออ
พี่พี่แล้วเขาก็เดินหนีแล้วเขาก็ไม่ตอบโต้อะไรก็คือแล้วเขาก็เคยด่าผมนั่นแหละที่แรงที่สุดนั่นแหละ
ด่าว่า
คำด่าคือด่าว่าพี่น็อตแบบเพ้อเจ้อ
เออ
เนี่ยคือด่าแรงสุดแล้วในชีวิตเขา
แล้วตอน อ่า
แล้วเรารู้สึก
แล้วพี่น็อตยังไงสะเทือนไหมมันแบบว่า
เออตอนนั้น
เราก็ตกใจเดี๋ยวนะนี่ด่าพี่เหรออะไรเงี้ยเขาบอก
เออ
นี่คือหยาบที่สุดแล้วเขาพูดได้แล้วอะไรเงี้ยก็เฮฮากับไอ้เคนกันไป
เออ อืมแล้วพอวันนี้ได้มาเจอ
ครับ
พี่แอฟในเวอร์ชั่นใหม่เราตกใจเราแปลกใจ
สู้คนเออ
ก็ น้องก็ต้องพัฒนา <laughs> ก็พูดเก่งขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าด้วยความที่อาจจะไปทำพิธีกรเยอะ
เออ
ช่วงนี้น้องแอฟทำพิธีกรเยอะเนอะเขาก็เลยพูดเก่งขึ้นกว่าเมื่อก่อนมากเลยนะ
เออเออเออ
ก็ดีสนุกดีเขาก็ต่อล้อต่อเถียงแล้วเรารู้สึกมันก็เป็นเสน่ห์ของแอฟอีกอย่างหนึ่งครับผม
อืมอย่างเราได้ดูหนังสั้นเขาที่นนกุลกำกับ
ครับ
พี่อ๋อพี่น็อตได้ดูไหม
จริงๆอ่ะไม่ดูจริงๆอ่ะ ได้ยินมาแล้วว่าเรื่องราวเป็นไงมีคนให้ไปดูแต่เราไม่อยากดูเองเพราะว่า
อ่า เพราะว่า
เราก็ไม่อยากเห็น ในมุมเราเนอะเราอยากจดจำภาพแอปในแบบนั้น
อ่าช้าช้
เอาภาพ
อยู่ไง
าเออ
สวยๆงามๆภาพที่แบบพูดเพราะๆ
เข้าใจไหม
เออ
อย่างเงี้ยเหรอ
ที่แบบไม่ต่อล้อต่อเถียงไม่สู้คนอะไรเงี้ยเราอยากจดจำอยู่เราก็เลยยังไม่อยากดูแอปแบบนั้นเดี๋ยวภาพจะเปลี่ยน
เออ เออ
จริงเหรอมันเป็นอย่างนั้นเลยพี่น็อต
ในมุมพี่อะพี่เป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ยพี่ก็รู้สึกว่าเราไม่อยากเห็นแอปพูดอะไรรุนแรงอ่ะเราอยากจดจำภาพแอปอย่างนี้ดีกว่าอะไรอย่างงี้ในมุมพี่นะ
เออ เขาเรียก เออรุนแรง เออ แต่ในรายการเขาก็ดูหมั่นเคี้ยวพี่น็อตอยู่เล็กๆนะแบบเออดูสู้แบบ
เออ เขาก็ดูแบบ
ดูสู้สู้เดี๋ยวนี้สู้เดี๋ยวนี้สู้เมื่อก่อนไม่สู้เลยเมื่อก่อนเขาจะไม่สู้เลยเดี๋ยวนี้เขาสู้เราแล้วสนุกดี
ดูแบบเออ เออ เออ
ยิ่งสู้ก็ยิ่งสนุกนะ
คิดว่าอะไรที่ทำให้เขาเปลี่ยนไป นอกจากการเป็นพิธีกรแล้ว
ผมว่าเขาโตขึ้นนั่นแหละประสบการณ์ชีวิตเขาเยอะขึ้นหลายๆอย่างเนี่ยเขาไปเจอเรื่องราวในชีวิตเยอะมากเหลือเกินทำให้ตัวเขาเองก็เข้มแข็งแล้วก็คงรู้สึกว่า เราไม่จำเป็นต้องยอมใครอีกแล้วถ้าเราไม่อยากจะยอมใครอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเข้มแข็งขึ้นครับผม
อืมอืม อืมการที่เขามีแฟนเด็กมันเกี่ยวด้วยไหม
หมด
ไม่เกี่ยวหรอกอันนั้นก็อาจจะเขาต้องปกป้องแฟนเหรอก็ไม่ใช่นะเขาเป็นผู้หญิงนะ
แต่นนกุลดูเงียบมากเลยนะในรายการดูแทบจะแบบว่า
เออกลายเป็นพี่แอฟพูดเยอะอยู่นะวันนั้น
พี่แอฟพูดเยอะพี่แอฟพูดเยอะนนกุลเขาก็เป็นอย่างเงี้ยนนกุลเขาพูดน้อยอยู่แล้ว
เออ
อ่า
เออ
คือโดยส่วนตัวแอปเขาก็เป็นคนพูดน้อยอยู่แล้วนะแต่ว่าตอนนี้เขาก็เหมือนว่าเขาก็พูดเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืมอืมเราดีใจกับแอปเวอร์ชันนี้มาที่ทันคนสามารถ
ดีจะได้ไม่ต้องเป็นเด็กน้อยที่โดนรังแกตลอดเวลาอะไรเงี้ยเขาสามารถที่จะมาต่อกรกับเราได้อะไรเงี้ยเราก็สนุกเราก็ happy กับเขาด้วยครับผม
อืมอืม เออ อืมจริงๆเคยคุยกับพี่เคนไหมว่าแอปเปลี่ยนไปแบบว่า
เออ
เวอร์ชันเนี้ยอืม
คือแอปมันไม่ได้เปลี่ยนเอ้ยน้องแอปเขาไม่ได้เปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือถูกป่ะเขาก็แค่รู้ up
อ่าเข้าใจ up
อัพเลเวลอัพ
level ขึ้นมานิดนึง
up
เลเวล
อะไรเงี้ยup
skill
skill ขึ้นมานิดนึงแล้วมันก็ตาม step มันน่ารักดียิ่งเขาต่อล้อต่อเถียงในแบบของเขาแบบเนี้ยผมว่ามันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของเขาครับผม
อืมแล้วเราดีใจไหมกับเวอร์ชันนี้ของเขา
เออ
ดีดีสนุกดี <laughs> อยากให้มารายการบ่อยๆ
ทำไมอ่ะคืออยากแกล้งเขาเหรอหรือว่าอะไร
<laughs> ก็ได้ต่อล้อ ก็แกล้งเขาดีก็สนุกดีเราแกล้งเขาก็สนุกดีครับผม
เออจริงๆเรานั่งสัมภาษณ์อยู่ตรงนั้นมวลความรักมันเป็นยังไงบ้างเขาดูใกล้กันไหมเออ
เออ เราสัมผัสได้ไหมกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับน้องคนนี้แล้วก็คนที่มากับน้องเขา
เออ
ก็รู้สึกว่าเขาก็สบายๆเนอะเขารู้สึกสบายๆขึ้นเวลาเขาอยู่กับนนกุลอะไรเงี้ย
อืม
นนกุลจะดูเกรงมากกว่าเลย
เออ
อ่า
<laughs> หรือเปล่า
เออ
ใช่ไหมแล้วนนกุลเขาก็มีความเป็นผู้ใหญ่ของเขานะทั้งที่อายุเขายังไม่เยอะแต่เขาวางตัวเป็นผู้ใหญ่ได้ดีพอสมควร
อืม
ส่วนแอปก็รู้สึกว่าทำตัวเด็กลงอะไรเงี้ยแบบมีความเป็นผู้หญิงขี้อ้อนมากขึ้นอะไรเงี้ยจากเมื่อก่อนเขาก็ไม่กล้าแสดงออกในเรื่องของ
เออ
ความรักสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่าณปัจจุบันเขาก็กล้าที่จะอ้อนใช้คำพูดเหมือนกับว่าเราก็รู้ว่าเขาก็คงรักผู้ชายคนนี้แหละอะไรแบบนี้
อืม
เอออย่างพี่น็อตก็ตกใจเหมือนกันนะที่พี่แอฟแบบเหมือน
แหละครับ
ซีเรียสเรื่องการแบบไม่ตอบ
ใช่ใช่
เออไม่ตอบไม่ตอบไม่ตอบรายช้า
นี่เป็นแฟนรายการฉันเหรอเนี่ยฮะ
ดูจนจบอะค่ะ
เออก็ดูจบอ่ะ
<laughs> ดูจนจบเลยเหรอ <laughs> ก็คิดว่าไม่คิดว่าแอปจะเป็นคนมีอารมณ์
เออ
<laughs> นึกว่าจะเป็นคนแบบไม่มีอารมณ์สมัยก่อนนะนึกว่าเด็กเป็นเด็กที่ไม่มีอารมณ์
เออ
นิ่งๆเงียบ
นิ่งๆ
เออ
ไม่ยอมใครอะไรก็ได้อะไรเงี้ยแต่ก็ไม่คิดว่าแค่ไม่ตอบ
เออ เรื่องการตอบรายช้าจะเป็น
ถึงกับโกรธอะไรขนาดนี้หรออะไรเงี้ยแต่ว่าในความเป็นจริงก็เขาถ้าเป็นคนธรรมดาก็คงจะโกรธแหละแต่พอดีเป็นแอปเราเลยคิดว่าคงไม่โกรธมั้งแต่จริงๆสิ่งที่เขาทำมันเป็นปกติของคนธรรมดาที่เป็นกัน
เออ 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 เออ
ๆอื
<laughs>
ม อ่ะอีกเรื่องหนึ่งเรื่อง
จ้ะ
ที่เบรกแรกมันจะต้องมีการเอาเรื่องประเด็น
เรื่องข่าวเรื่องข่าว
เออ
หลายคนก็รู้สึกว่าพี่น็อตก็รู้สึกว่าเปิดรับกว้างทุกๆอย่างที่เข้ามา
อืม
จริงๆผมก็เปิดมาตลอดนะก็รับฟังทุกความคิดเห็นของคนนะแต่ว่าบางอย่างคนเรามันก็มีความข้อมูลที่ได้มาไม่ตรงกันนะเนอะ
อืม
ข้อมูลที่เราได้รับมามันไม่ตรงกันเราก็ต้องโต้แย้งในสิ่งที่
เออ
ข้อมูลเราบ้างอะไรเท่านั้นเองถ้าเราเห็นว่าไม่ตรงกันมันก็มีสิทธิ์ที่จะพูดไม่ใช่เหรอ
อืม
ไม่ใช่ว่าเราถูกเสมอไปด้วยแล้วก็ไม่ใช่ว่าเขาถูกเสมอไปด้วยทุกคนก็ความคิดเห็นมันมีทั้งถูกและผิดอ่ะ
อืม
ถูกป่ะแล้วทุกอย่างมันก็นำพาซึ่งความพัฒนาไง
อื
ถูกไหมมันไม่ได้ต่อล้อต่อเถียงเพื่อเอาชนะนะ
อืม
มันเถียงกันเพื่อให้มันดีขึ้น
แลกเปลี่ยน อ่า
ให้ทุกอย่างมันดีขึ้นมาแลกเปลี่ยนกันเท่านั้นเองเพราะจริงๆแล้วถ้าจะบอกว่า
อืม
เปิดรับมากขึ้นผมเปิดรับความคิดเห็นมาตลอดอยู่แล้วครับผม
อืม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 แล้วทำงานกับมดดำมันคือในรายการนี่คือเถียงกันจริงไหมหรือว่าแค่เหมือนว่าแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน
นอกรายการหนักกว่านี้ครับบอกเลย
เอา uncensored ยิ่งกว่านี้เหรอ
<laughs> ตอนโฆษณานี่หนักกว่านี้ฮะแต่เป็นแบบเพื่อนคุยกันไง
เออ
เออ
แต่ว่าถามว่าโกรธกันไหมไม่โกรธกันครับผมเพราะว่ามดดำเขาผมว่าเขาก็แมนพอสมควรนะ
เออ อ่าอ่าอ่า
ถึงแม้ว่าเขาจะมีความคิดอย่างหนึ่งเรามีความคิดอย่างหนึ่งที่ไม่ตรงกันเงี้ยแต่เราสามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้แล้วเราสามารถที่จะพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้
อืมอืม อืม
แล้วพอแลกเปลี่ยนก็จบก็ทำงานกันเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม
อืม อืมอืม
ไม่ได้เอาเก็บมาติดจงติดใจอะไรเงี้ย
รู้สึกไงว่าเราก็เป็นเหมือนเพื่อนตัวอย่างที่แบบว่าคุยเรื่องการเมืองได้แต่พอจบก็ยังเบรกสองก็ยังเป็นเพื่อน
คุย
เมาท์มอยกันได้
สังคมประชาธิปไตยมันเป็นแบบนี้แหละถูกไหมทุกคนมีความคิดแตกต่างกันได้แต่มันก็ต้องอยู่ด้วยกันให้ได้ไงเพราะเราก็คนไทยเหมือนกันเนอะ
อืมอืม อืม อืม อืม
เราก็คงจะไม่เกลียดกันจนโอ้โห
อืมอืมอืม
จะต้องอยู่ร่วมโลกนี้ด้วยกันไม่ได้เลยมันคงไม่ขนาดนั้นหรอก
อืม
มันก็อยู่ประเทศเดียวกันน่ะอยู่ใช้กฎหมายเดียวกัน
อืม
มันก็ต้องอยู่ด้วยกันให้ได้อะถึงแม้ความคิดมันจะแตกต่างก็ตาม
อืมอืม ที่จริงเรารู้จุดของมดดำไหมว่าถ้าพูดไปขนาดนี้เดี๋ยวเขาจะแบบโกรธหรือเขาจะมีอารมณ์หรือว่า
ก็เคยพูดหลายเวลนะ
อ่าใช่อ่าใช่
<laughs> เวลหนักๆมันก็ไม่เห็นโกรธอะไรเลย
อ่า
เพราะมันก็เล่นหนักกับผมเหมือนกัน
อ่า
ต่างคนต่างหนักพอกันแล้วก็หัวเราะกันอะไรเงี้ยไม่มีอะไร
ก็คือหนักด้วยข้อมูลแล้วก็ศาสตร์กันด้วยข้อมูล
บางทีก็หนักมั่วซั่วก็หนักเหมือนกัน
เออเออเออ
<laughs> ข้อมูลปลอมก็มีปลอมกันทั้งคู่นะแค่เอาชนะกันเฉยๆแค่นั้นแหละไม่มีอะไรสนุกสนุกกันเฉยๆ
เออ อะไรมันคือตรงกลางสำหรับความสัมพันธ์ของเราของคนเวลาต้องเล่าเรื่องการเมืองเนี่ยครับ
ผมว่าสุดท้ายมันอยู่ที่ความจริงที่มันปรากฏมากกว่านะ
อืม
ที่ปรากฏต่อสายตาทุกๆคนนะว่าความจริงมันคืออะไรทุกคนตัดสินเองได้
อืมอืม
ไม่ต้องมาฟังความคิดเห็นของเราก็ได้เราก็เป็นความคิดเห็นหนึ่งความคิดเห็นเท่านั้นในความคิดของเรา
อืม
คุณเองก็มีสิทธิ์ที่จะคิดของคุณตามข้อมูลที่คุณได้รับความคิดเห็นคุณก็สามารถที่จะ
อืม
พูดออกมาได้ตามความคิดของคุณแล้วคุณก็เชื่อในสิ่งที่คุณรับข้อมูลก็เท่านั้นเอง
กว่าจะมีวันนี้กว่าจะเข้าใจกันเคยแบบผิดใจกันมาไหม
ไม่เคยผิดใจกันเลยครับไม่เคยผิดใจกับมดดำเลย
ดูเป็นปี่เป็นขลุ่ยกันมากเลยนะ
สักครั้งเดียว <laughs> ถึงแม้อยู่คนละฝั่งนะ
ได้แม้เถียงกันแบบว่าชงชาแต่ว่าเวลาไปเรื่องเดียวกันก็คือเหมือนอยู่ด้วยกันอ่ะเออ
ก็ไปด้วยกันได้เราก็ทำหน้าที่พิธีกรแหละครับผมถึงแม้ว่าเราจะมีความคิดเห็นทางการเมืองที่แตกต่างกันนะแต่ว่าเราก็ทำงานร่วมกันได้
อืม อ่า ทุกวันนี้อิสระทางโซเชียลมันเยอะเวลาคอมเมนต์ด้านลบมาที่ไม่เห็นด้วยกับพี่น็อตแล้วว่าด่าไปถึงลามนู้นพี่น็อตกังวลไหมหรือว่ามันนอยไหมณวันนี้แล้วอะ
ไม่อ่านนะ ก็แค่ไม่อ่าน
อืม
อืมอืม
ก็ใครจะคิดอะไรใครจะเขียนอะไรก็เขียนไปก็เป็นสิทธิ์ของเขาเนอะเราก็ไม่มีสิทธิ์ไปว่าเขาก็วันหนึ่งเราอาจจะคิดได้หรือวันหนึ่งเขาอาจจะคิดได้ก็ได้ถูกป่ะเราก็ไม่ได้บอกว่าวันนี้ข้อมูลเราถูกทุกอย่าง
อืม อ่า
ข้อมูลเขาก็อาจจะไม่ได้ถูกทุกอย่างก็ได้ เวลาและประสบการณ์ทุกอย่างมันสอนเองแหละ
อ่า
เดี๋ยวก็ฉลาดกันเอง
แสดงว่ามันขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคล
ใช่มันแล้วอย่างที่ผมบอกไงอยู่ที่ข้อมูลคุณได้รับข้อมูลอะไรคุณก็เชื่อแบบนั้นถูกป่ะ
อ่า
เราได้รับข้อมูลอะไรเราก็เชื่อแบบเราเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นคุณก็มีสิทธิ์ที่จะโต้แย้งเราได้อะไรเงี้ยแต่ก็ระมัดระวังคำพูดกันนิดนึงเท่านั้นเอง
อ่า เออ เออ
ก็อย่าหยาบคายมาก
แต่ยังเหมือนพอเป็นประเด็นเรื่องการเมืองพี่น็อตก็จะโดนมาเป็นพิธีกรบ่อยอยู่
เออ
ก็มันสนุกไง
เออ
หรือว่า
เออมันเป็นรายการเรา
แฉ 5 วันเราก็ละล่อไป3 วันแล้วนะสี่
แฉส่วนใหญ่เราก็3 วันแล้ว3 วัน4 วันอยู่แล้วไงเพราะฉะนั้นมันก็ยังไงก็โดนอ่ะยังไงก็โดนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
แต่ถ้าเกิดเขาเลือกได้เขาก็อยากให้ผมมา
อืมก็
เออ
เพราะมันสนุก
เออ
มัน
ถ้าเป็นเรื่องการเมือง
คือมันมีคนกล้าถามอ่ะพูดง่ายๆ
อ่า
อ่า
ถูกป่ะ
อ่า
มันมีคนที่กล้าถาม
เออ
มีคนกล้าเห็นต่างกัน
คนที่คิดไม่เหมือนกันอ่ะ
เออ
อืมอ่ะ
มันมีคนกล้าถามเท่านั้นเองเพราะถ้าคนอื่นก็จะไม่กล้าถามอะไร
เออ
แล้ว
เงี้ย
เออ
พอเรามาอย่างเงี้ยพอสมมติได้ถามทั้งคุณช่อทั้งนู่นคนที่เมื่อก่อนอยู่ฝั่งตรงข้ามอะไรเงี้ยสมมติถ้าต้องแยกมันได้แบบว่าปรับเปลี่ยนหรือว่าได้แบบว่าเออตรงนี้มาเพิ่มเติมข้อมูลเราไหมครับผม
เขาก็ตอบเหมือนเดิมๆนะ
เออ
เพราะว่าเขาก็มีอุดมการณ์ที่ค่อนข้างชัดเจนเขาก็จะไม่เปลี่ยนในอุดมการณ์ของเขา
อ่า อ่าอ่า
ทุกครั้งที่มาเขาก็ตอบเหมือนเดิมแหละ
อ่า
มันก็เลยไม่เปลี่ยนอะไรผมไง
เออ
เข้าใจไหมแต่ถ้าอะไรที่มันดูเป็นเหตุเป็นผล
เออ
เข้าใจกันได้เราเข้าใจว่านี่เราเห็นด้วยนะใช่เห็นด้วย
อ๋อ
ก็เห็นด้วยอะไรเงี้ยบางอย่างไม่เห็นด้วยเราก็ไม่เห็นด้วยเท่านั้นเอง
อืม อืม
ไม่ใช่ว่าค้านไปซะทุกเรื่องไม่ใช่
ไม่ใช่แบบเอียงไม่ใช่แบบว่า
ไม่
ยึดตั้งธง
เราไม่ใช่คนอย่างนั้นเราไม่ใช่คนที่ ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง
อ๋อ
เราอะฝั่งไม่รู้พูดได้ป่ะเราฝั่งพระมหากษัตริย์ชัดเจนอยู่แล้ว
อ่าใช่
เราฝั่งนี้แน่นอนอยู่แล้วแต่เรื่องของการเมืองเราไม่ได้เลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่ง
อ่า อ่า
เราเลือกสิ่งที่มันถูกต้องในมุมที่เรารู้มากกว่า
เออแล้วมันมีอันหนึงที่หยกบอกว่าเรามีเบอร์พลเอกประวิตรหรือว่า
ไม่มีเบอร์พลเอกประวิตรมีเบอร์
เออที่
เรียกคนใกล้ชิดแล้วกัน
ผู้ช่วยผู้เออที่บอกจะให้มดดำ
สนิทกันอะไรเงี้ยสนิทกันมดดำก็รู้จัก
เออ เอาเหรอ
แต่พอดีวันนั้นเขาโทรหาผมพอดีแล้วผมอยู่มดดำพอดีไงเขาวิดีโอคอลมาแล้วเขาให้
อ่า อ่า
เขาอยู่กับคุณประวิตรเหมือนกันก็เลยคุยกันเลยก็เลยให้มดดำคุยกับลุงประวิตรเลยอะไรเงี้ยแต่ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรก็เราเคารพนับถือเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งครับ
อ่าอ่า เออ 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 เออ
เท่านั้นเอง
สุดท้ายแล้วพี่น็อตชอบแซวมดดำว่ารู้เยอะยิ่งกว่าโฆษกรัฐบาลอีกอันนี้มันเรื่องความจริงไหมครับหรือว่ายังไง
รู้ทุกเรื่อง ไปถามเขาว่าสิ่งที่เขารู้รู้จริงหรือเปล่า
ไม่พี่น็อตบอกว่านี่รู้มาแล้วนี่รู้ก่อนที่พ่อที่จะมาไอ้นี่อีก
ก็เขาก็คนเขาก็ยอมรับว่าเขาคนใกล้ชิด
เออ
เออเออ
ของพรรคอะเนอะเขาก็ยอมรับว่าเขาเป็นคนใกล้ชิดของพรรคอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้ความเคลื่อนไหวในพรรคอยู่แล้วล่ะเขาก็จะมาเล่าให้เราฟังอะไรเงี้ยเราก็จะรู้ตลอดอะไรเงี้ยครับ
เออ เออ โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อินเสิร์ตตรงกล้องกลางครับ
อุ้ยเขาเชิญนักข่าว